คลิปนี้ผมจะมาอธิบายนะครับแล้วก็ลง detail เกี่ยวกับการขึ้นตัวฉนวน อี พี เอส Foam นะครับฉนวนกันความร้อนบนหลังคานะครับว่าเฮ้ยผมมีขั้นตอนในการทำงานยังไงนะแล้วก็มีวิธีการขึ้นโครงสร้างแล้วก็ติดตั้งแบบไหน เดี๋ยวผมจะอธิบายทีละจุดนะครับหลักๆเลยนะครับก่อนที่เราจะติดตั้งตัว อี พี เอส Foam ตัวนี้นะครับเราจะต้องสั่ง C-line นะครับตัวนี้เขาเรียกว่าเหล็ก C-line เหล็ก C-line ก็คือพวกเหล็กที่ใช้ทำฝ้านั่นแหละครับเอาเป็นตัวหนานะครับแต่ถ้าอยากประหยัดงบหน่อยก็เอาเป็นตัวความหนาระดับกลางๆนะครับแต่ถ้าเพิ่มงบได้ก็เอาเป็นตัวหนาสุดเลยนะครับซึ่งราคามันก็แค่ สามสิบ กว่าบาท นิดๆถึง สามสิบ ปลายๆแล้วแต่ร้านเลยครับประมาณนั้นตัวบางไม่แนะนำนะครับหลังจากที่เราได้ C-line มาแล้วนะครับเราก็ต้องเอาไปติดตั้งด้านบนได้เลยนะครับโดยการติดตั้งเราจะติดตั้งไว้ที่ใต้แปหลังคานะครับเราจะเอาฝั่งที่เป็นด้านเรียบอย่างนี้นะครับขึ้นด้านบนหงายขึ้นอย่างนี้ เพื่อรองรับการยิงกาวตะปูเวลาที่เราติดตั้ง อี พี เอส Foam นะครับหลังจากที่เราเอาขึ้นไปแล้วมันจะมีระยะของมันนะครับระยะห่างต่อช่องของ C-line นะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตรจะเป็นระยะห่างที่มีความแข็งแรงนะครับไม่ปวกเปียกต้องบอกแบบนี้ยังคงแน่นหนึบนะครับเป็นระยะห่างที่พอดีมีความแข็งแรงนะครับเมื่อได้ระยะห่างแล้วนะครับเราก็เอา C-line ขึ้นไปเลย แล้วก็ทำการยิงสกรูยึดเข้าไปด้านล่างนี่แหละไปหาแปหลังคาแล้วก็ทำทุกจุดเลยนะครับอย่างสมมุติตัวอย่างนะครับของผมเนี่ยระยะห่างจันทันผมน่ะหนึ่งเมตร ผมก็จะแบ่งได้วัดออกมาจากข้างจันทันน่ะสามสิบ ฝั่งนี้ก็วัดออกมา สามสิบ ผมก็จะได้ สอง เส้นวิ่งคู่กันแบบนี้เลยนะครับถ้าหลังคาบ้านท่านยาวเหมือนของผมเนี่ยหลังคามันยาว ผมก็จะใช้การต่อ C-line นะครับก่อนที่จะเอาขึ้นไปติดตั้งแล้วก็ต้องต่อให้เรียบร้อยก่อนการต่อ C-line ไม่ยากครับผมดูคลิปใน YouTube ได้เลยมีสอนกันเยอะแยะนะครับไม่ยากครับมันเป็นอะไรที่ง่ายมากนะครับการต่อ C-line หลังจากที่เราต่อเสร็จแล้วเราก็เอาขึ้นไปติดตั้งให้เรียบร้อยแค่นั้นเองทำจนเสร็จเลยทั้งแนวนี้และก็แนวนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็ขึ้นไปบนหลังคาครับจะเป็นกระบวนการในการติดตั้ง อี พี เอส Foam นะครับการติดตั้ง อี พี เอส Foam เราต้องเข้าใจก่อนว่าก่อนที่เราจะติดตั้งพวกนี้มันจะสัมพันธ์กันนะครับกับเรื่องแปหลังคาที่ผมเคยลง detail ให้แล้วในคลิปก่อนนะครับการทำงานแปหลังคาระยะห่างแปหลังคาผมใช้ที่เท่าไหร่ยกตัวอย่างระยะห่างแปหลังคาที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นระยะห่างที่ หกสิบ เซนติเมตรเป๊ะๆเลยแล้วมันจะมาสัมพันธ์กับตัว อี พี เอส Foam นะครับ อี พี เอส Foam แผ่นหนึ่งเนี่ยแผ่นใหญ่เนี่ยเมตรยี่สิบคูณสามเมตรแล้วผมก็นำมาผ่าครึ่งแล้วก็เอาขึ้นไปติดตั้งมันก็จะลงล็อกพอดีเลยไม่มีเศษเหลือการไม่มีเศษเหลือมันจะช่วยในเรื่องอะไรประหยัดเวลาประหยัดเวลาในการทำงานโอ้โหเยอะเลยนะครับผมบอกไว้เลยการวางแปหลังคาที่แม่นยำนะการติดตั้ง อี พี เอส Foam ก็ง่ายเมื่อพูดถึงแปหลังคานะครับถ้าไม่พูดตรงนี้เดี๋ยวท่านเจ้าบ้านจะนึกภาพไม่ออกนะครับขนาดแปหลังคาที่เราติดตั้งนะครับถ้าเราคิดจะใช้ อี พี เอส Foam นะครับระยะห่างของแปหลังคา หกสิบ เซนนี่ต้อง หกสิบ เซนพอดีเป๊ะๆเลยนะครับท่านดูเนี่ยเราจะต้องทำแคมป์ตัวนี้ขึ้นมา สาม ตัวไว้จับหัวจับกลางจับท้ายของตัวเหล็กนะครับเวลาเอาขึ้นไปติดตั้งระยะห่างตรงเนี้ยระยะ หกสิบ เซนก็คือเราจะนับจากเดือยตัวนี้นะครับวัดลงมาถึงเดือยตัวนี้ใต้เดือยนี้เนี่ยคือระยะห่าง หกสิบ เซนจะ หกสิบจุดห้า ไม่ได้นะครับจะ